สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อกลุ่มเด็กต้องมาเข้าค่ายบนเกาะที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์กินเนื้อ แถมยังต้องเผชิญหน้ากับอสูรกายยักษ์ที่ถูกสร้าง เพื่อมาเขมือบทุกสิ่งมีชีวิตกับ Jurassic World Camp Cretaceous เรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ เหตุการณ์ใน Jurassic World Camp Cretaceous จะเกิดขึ้นพร้อมๆกับ Jurassic World ภาคแรก ในตอนที่มีการสร้าง Indominus Rex Camp Cretaceous เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่จะให้เด็กๆได้เข้าค่ายและได้ใกล้ชิดกับไดโนเสาร์มากๆ โดยเด็กกลุ่มแรกที่ได้รับเลือกมีดังนี้ ยาส บลูค ดาเรียส แซม เบน และเคนจิ ส่วนพี่เลี้ยงของค่ายครีเทเชียสคือเดฟกับร็อกซี่โดยทุกคนก็มาทันได้เห็นทีมขนย้ายกำลังช่วยกันต้อนฝูงไดโนเสาร์กินพืชไปที่กรงเลี้ยง พวกดาเรียสได้โหนสลิงผ่านฝูงไดโนเสาร์ด้วย เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วก็เป็นทางลัดกลับไปที่ค่ายครีเทเชียสแบบรวดเร็วมาก กิจกรรมในวันแรกควรจะจบเพียงเท่านี้ คนอื่นๆเขาหลับกันหมดแล้ว แต่ดาเรียส เคนจิ และบลูคดันแอบจุกออกมาจากค่าย พวกเขากะจะไปแอบส่องคอนซอกนาทัศแต่กรงที่พวกดาเรียสมานั้นไม่ใช่กรงคอมซอกนาทัศแต่มันเป็นกรงแรปเตอร์ ทุกคนเห็นแถบสีฟ้าตรงหัวจรดหางแรปเตอร์ตัวนี้กันไหม ใช่แล้วครับ เจ้านี่คือบลูนั่นเองครับ พวกมันคือฝูงแรปเตอร์ของโอเว่น แถมยังมากันครบทีมเลยด้วย มาทั้งบลู เดลต้า ชาลี และก็เอ็กโค โชคดีมากที่พวกร็อกซี่ตามมาพบ พวกเขาโยนเนื้อให้พวกแรปเตอร์ แล้วช่วยเด็กๆออกมาได้ เวลาต่อมาจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ทำให้เคนจิกับดาเรียสถูกทำโทษ คนอื่นๆจะได้ไปดูไข่ไดโนเสาร์ฟัก ส่วนเคนจิกับดาเรียสต้องไปตักอุนจิไดโนเสาร์กองยักษ์ แต่พวกเรามาเที่ยวนะ ไม่ได้มาตักคลี่ เคนจิบอกว่าพ่อของเขาเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของ Jurassic World เคนจิเคยมาที่นี่หลายรอบแล้ว และเขาจะพาดาเรียสไปดูของเจ๋งๆด้วย ในขณะที่คนอื่นๆกำลังดูไข่แองกิโลซอรัสฟักเป็นตัวอยู่นั้น ทางด้านเคนจิก็พาดาเรียสมุดผ่านท่อเพื่อไปดูคาโน แต่เคนจิจำทางผิด เขาควรจะมุดออกมาโผล่นอกกรงคาโน แต่เขาดันมุดมาโผล่ในกรงมันซะงั้น เจ้าคาโนทอรัสคำรามลั่น มันพุ่งเข้าใส่เคนจิกับดาเรียส พวกเคนจิพากันเผ่นหนีสุดชีวิต ดาเรียสบอกให้เคนจิวิ่งซิกแซก เพราะเจ้าคาโนมันวิ่งเร็วมาก แต่มันไม่ถนัดวิ่งซิกแซก พวกเคนจิจึงหนีมันพ้น พวกเขามุดหนีออกมาทางช่องใส่อาหาร แม้จะหนีออกมาได้ ก็เกือบจะโดนเขมือบแล้ว โดยคาโนมันพุ่งชนกรงจนได้เลือด มันจึงโกรธแค้นพวกเคนจิมาก เวลาต่อมาที่ค่ายครีเทเชียสมีกิจกรรมต่างๆให้ทำเยอะมาก พวกดาเรียสได้ขับลูกบอลแก้ววิ่งขนาบคู่ไปกับฝูงไดโนเสาร์ด้วย มีเรื่องมากมายที่ร็อกซี่กับเดฟต้องแจ้งให้แคลร์ทราบ เช่นเรื่องเคนจิกับดาเรียสที่เกือบจะโดนบลูเขมือบ แต่พวกเขาก็ติดต่อแคลร์ไม่ได้ พวกเขาจึงจะไปคุยกับแคลร์ที่ออฟฟิศแล้วให้เด็กๆรออยู่ที่ค่าย ในขณะที่เด็กๆกำลังนั่งเซ็งกันอยู่นั้น ก็มีบางอย่างคำรามลั่น มันไม่ใช่เสียงคาโน ไม่ใช่เสียงทีเร็ก ขนาดดาเรียสที่รู้เรื่องไดโนเสาร์ดีมากๆ ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคือเสียงของตัวอะไรกันแน่ ทุกคนจึงแอบไปที่หอสังเกตการณ์เพื่อไปดูว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ และสิ่งที่โผล่มาก็ทำให้ทุกคนช็อกจนตาค้าง มันคืออินดอเมนัสเร็ก อสูรกายตัวใหญ่ยักษ์ที่ด็อกเตอร์วูสร้างขึ้น มันหลุดออกมาอาละวาด มันเขมือบเจ้าหน้าที่ และมันเห็นพวกเด็กๆแล้ว อินโดมินัสเร็กพุ่งกระแทก มันกัดขย้ำหอสังเกตการณ์อย่างบ้าคลั่ง มันจะเขมือบเด็กๆให้ได้ หอสังเกตการณ์กำลังจะถล่มแล้ว ทางเดียวที่จะรอด ทุกคนจะต้องโหนสลิงกลับไปที่ค่าย แต่แล้วทันใดนั้นสลิงก็ขาด ทุกคนจึงตกลงไปในป่าแล้ว ยังดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมาก แต่เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เพราะอินโดมินัสเร็กมันกำลังตรงมาทางนี้ ทุกคนจะต้องรีบเผ่นกลับไปที่ค่ายเดี๋ยวนี้ แต่พอมาถึงก็พบว่าอินโดมินัสเร็กมันมาถึงก่อนแล้ว และมันทำลายค่ายจนพังพินาศ ทุกคนสติแตกและกลัวมากๆ แต่แล้วดาเรียสก็บอกว่าเรายังมีทางรอด เราจะต้องเดินไปทางทิศใต้ ไปยังศูนย์การค้าของ Jurassic World ที่นั่นจะต้องมีนักท่องเที่ยวและมีเจ้าหน้าที่ ถ้าเราไปถึงศูนย์การค้าเราก็จะรอด โดยพวกดาเรียสเดินทางกันต่อไม่นานนัก พวกเขาก็เจอบัมปี้ ใครจำบัมปี้ได้บ้าง บัมปี้ก็คือลูกแองกิโลซอรัสที่เพิ่งฟักที่แลบพันธุกรรมนั่นเองครับ นั่นแปลว่าแลบพันธุกรรมน่าจะอยู่แถวนี้ และที่นั่นจะต้องมีคนอยู่แน่ๆ พวกดาเรียสเหลือบไปเห็นรถตู้ที่จอดทิ้งไว้ โดยเจ้าอินดอมินัสเร็กก็ไล่ตามมาทันแล้ว ทุกคนจึงเผ่นหนีขึ้นรถและเร่ง speed หนีสุดชีวิต โดยมีอินดอมินัสเร็กไล่เขมือบอย่างบ้าคลั่ง เจ้าอินดอมินัสเร็กตัวใหญ่และวิ่งเร็วโคตรๆขืนยังขับช้าแบบนี้โดนเขมือบแน่ เคนจิพยายามขับซิกแซก จนในที่สุดก็สลัดมันหลุดจนได้ แล้วก็มาถึงแลบพันธุกรรมด้วย แต่ไม่มีใครอยู่ที่นี่ ทุกคนเผ่นหนีไปหมดแล้ว เหลือเพียงนักวิทยาศาสตร์ที่กลัวจนคลุ้มคลั่ง และทันทีที่เขารู้ว่าพวกเด็กๆมีรถตู้ เขาจึงรีบเผ่นไปที่รถ โดยทิ้งพวกเด็กๆไว้ แต่แล้วทันใดนั้นอินดอมินัสเร็กก็พุ่งชนรถจนพลิกคว่ำ แล้วมันเขมือบนักวิทย์เข้าไปแล้ว พวกดาเรียสเห็นดังนั้นจึงพากันเผ่นแล้วหาที่ซ่อน อินดอเมนัสเร็กได้กลิ่นพวกดาเรียส มันเดินไปมารอบๆ มันจะไม่หยุดจนกว่าจะเขมือบทุกคนได้ พวกดาเรียสพยายามหลอกล่อ แล้วจุกหลบหลังตู้คอนเทนเนอร์ จากนั้นก็เผ่นหนีขึ้นรถ แล้วเร่ง speed หนีอินดอเมนัสเร็ก เหตุการณ์ในตอนนี้เป็นเวลาเดียวกับที่ไซมอนขับเฮลิคอปเตอร์ แล้วกระหน่ำยิงปืนกลถล่มใส่อินดอเมนัสเร็ก เจ้าอินดอเมนัสพุ่งทะลวงเข้าไปในกรงนก มันทำให้ฝูงเทอราโนดอนแตกฮือ แล้วบินไปชนเฮลิคอปเตอร์ จนฮอดิ่งกระแทกพื้นแล้วระเบิดตูมเกิดเป็นโกโก้คลันช์ พวกดาเรียสเผ่นหนีฝูงนกยักษ์จนมาถึงจุดพายเรือคายัก ถ้าพายเรือออกไปถึงอีกฟากหนึ่งของถ้ำเราน่าจะต้องไปโผล่ที่ศูนย์การค้าของ Jurassic World แน่ๆ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิด แล้วก็เป็นไปตามนั้น พวกเขามาโผล่ที่ศูนย์การค้าจริงๆด้วย แต่ดันมาโผล่ในบ่อเลี้ยงโมซาซอรัส แบบนี้ไม่ดีแน่ โมซาซอรัสว่ายวนไปมารอบๆ มันกำลังสำรวจว่าเรือคายักเขมือบได้ไหม มีบันไดอยู่ตรงทางขึ้นที่นั่ง ทุกคนต่างช่วยกันพายเรือสุดชีวิต โดยมีโมซาซอรัสไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด แบบนี้หนีไม่ทันแน่ โมซาซอรัสว่ายเร็วโคตรๆยาสจึงปีนขึ้นไปบนเสากลางบ่อเลี้ยง แล้วกระหน่ำตีเสาเพื่อหลอกล่อโมซาซอรัส ทุกคนจึงพายหนีไปได้ โดยเสาที่ยาสปีนขึ้นไปนั้น คือเสาเกี่ยวสลิงที่ใช้สำหรับให้อาหารโมซาซอรัส ในขณะที่ยาสกำลังโหนสลิงหนีอยู่นั้น โมซาซอรัสก็ทะยานขึ้นมากัดสายสลิงจนขาดสะบั้น เจ้าโมซาซอรัสงับพลาด ยาสจึงรอดมาได้ เหตุการณ์ในตอนนี้เป็นตอนที่อินดอเมนัสเร็กกำลังอาละวาด Jurassic World กำลังอพยพ นักท่องเที่ยวขึ้นเรือหนีออกไปจากเกาะอิสลานูบลาบ่อเลี้ยงโมซาซอรัสอยู่ห่างจากท่าเรือมากๆ เรือลำสุดท้ายจะออกในอีกสองชั่วโมงข้างหน้า พวกดาเรียสไปไม่ทันแน่ แถมพวกดาเรียสยังเดินไปจ้าเอ๋กับเจ้าคาโน แบบนี้ไม่ใช่หนีเสือป่าจระเข้แต่เป็นหนีโมซาซอรัสปะคาโนทอรัสชัดๆ พวกดาเรียสเผ่นหนีโดยมีคาโนไล่เขมือบอย่างบ้าคลั่ง แต่สุดท้ายทุกคนก็เผ่นขึ้นรถไฟฟ้าและหนีไปได้ แต่ไปได้ไม่ไกลนัก รถไฟฟ้าก็โดนฝูงเทอราโนดอนโจมตี มันบินโฉบกระจกจนแตก แล้วกระชากเบนออกไปจากรถ ดาเรียสพยายามช่วย เขาจับมือเบนไว้ แต่สุดท้ายเบนก็ตกลงไปในป่าแล้ว สูงขนาดนี้เบนคงไม่รอด แต่เราจะมัวเสียใจไม่ได้ เราจะต้องหาทางเผ่นออกไปจากเกาะนี้ เวลาต่อมาหลังจากลงจากรถไฟฟ้าแล้ว เคนจิก็พาทุกคนมุดเข้าไปในท่อ ท่อพวกนี้เป็นทางลัด มันจะพาทุกคนไปถึงท่าเรือได้ แต่เพราะเกิดเหตุฉุกเฉิน ประตูในท่อจึงปิดตายอัตโนมัติ แถมเจ้าคาโน่ก็ยังตามมาด้วย พวกดาเรียสไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องสู้จนกว่าจะชนะ โดยคาโน่จำเคนกับดาเรียสได้ สองคนนี้แอบเข้าไปในกรงเมื่อตอนต้นเรื่อง และเป็นต้นเหตุทำให้มันจมูกเจ็บด้วย มันจึงไล่เขมือบพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง ในอุโมงค์เต็มไปด้วยถังแก๊สเป็นจำนวนมาก เจ้าคาโนฟาดงวงฟาดงาไปทั่ว จนทำให้เกิดแก๊สรั่ว ดาเรียสจึงโยนกระบองไฟฟ้าใส่ถังแก๊ส จนเกิดแรงระเบิดอัดใส่คาโนจนมันหมดสภาพ คาโนบาดเจ็บสาหัสมาก มันจึงเผ่นหนีไปแล้ว แรงระเบิดทำให้อุโมงค์ทะลุ พวกดาเรียสจึงหนีมาถึงท่าเรือได้ แต่พวกเขามาช้า เรืออพยพไปหมดแล้ว หรือพวกเขาจะต้องติดอยู่ที่เกาะ Jurassic World ไปตลอดชีวิต ก็จบกันไปแล้วครับกับ Jurassic World Camp Cretaceous เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆ ก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป แต่ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย